การท่องเที่ยววิถีชุมชนที่หมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา สิบสอง ทำให้เราได้เข้าใจว่ายังมีอาหารไทยอีกมากมาย ที่จะกลายเป็นเมนูโปรดของคุณได้อย่างไม่ต้องสงสัย ทั้งข้าวยำที่เป็นอาหารพื้นถิ่น ที่ช่วยเปิดต่อมความฟินในรสชาติของวิถีชีวิต อีกทั้งซุปคอมมิวนิสต์ที่เราเชื่อว่าถ้าใครได้ลองลิ้มรสเป็นต้องซดหมดชาม ไหนจะน้ำพริกบูดูที่เสิร์ฟเคียงคู่กับทุเรียน ช่วยเปิดต่อมรับรสของการเจริญอาหารได้เป็นอย่างดี แต่อีกหนึ่งเมนูของหวาน ขนมโบราณสูตรดั้งเดิม เพิ่มเติมคุณรสชาติที่ไม่อาจลืมเลือน เปรียบเสมือนความทรงจำในวันวานที่ถูกสานต่อผ่านขนมไทย ตือปงนีเลง ขนมไทยประจำพื้นถิ่นที่หากินที่ไหนไม่ได้นอกจากที่นี่ ด้วยวิธีการโบราณที่สานต่อจากรุ่นสู่รุ่น กินกรุ่นจากวัตถุดิบเฉพาะ ที่จะทำให้คุณต้องหลงใหลในเมนูอาหารและขนมไทย ที่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา สิบสอง ได้จัดเตรียมเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวทุกๆคน และที่นี่ยังมีกิจกรรมอีกมากมาย ที่ช่วยให้คุณได้ผ่อนคลาย ผ่านการท่องเที่ยววิถีชุมชน